เราอยากรู้ไหมว่าเราเป็นไหล่ติดหรือเราเป็นเอ็นไหล่อักเสบกันแน่เนาะ test แรกนะให้เราลองทำนี้เอามือวางอย่างนี้นะครับแล้วก็ยกขึ้นธรรมดาเลยนะแล้วก็ขึ้นมาแนบหูแล้วก็วางลง นะครับถ้าช่วงนี้มันปวดนะครับแต่เกิน120ขึ้นมาแนบหูไม่ปวดนะเป็นเอ็นไหล่อักเสบแล้วนะเนี่ยฮะที่สงสัยได้เลยเนาะถ้าคนเป็นไหล่ติดนะ ยกไม่ขึ้น <laughs> เอาง่ายๆดัดไหล่มีหลายวิธีการอ่ะลองตั้งขึ้นตั้งศอกขึ้นมาในลักษณะนี้ ให้เราเอามือนะจับตรงนี้แล้วก็บิด บิดขึ้นอย่างนี้ มีอาการปวดที่บริเวณหัวไหล่ครับแล้วก็จะปวดมากตอนกลางคืนนะนอนตะแคงทับแล้วมันจะมีอาการปวดจนต้องตื่นขึ้นมาเพื่อสะบัดเลยบางครั้งไขว้หลังคันหลังหรือปรับสายเสื้อชั้นในไม่ได้เลยอาการพวกนี้เราเรียกว่าโรคไหล่ติดนะครับใครที่มีอาการปวดจากโรคไหล่ติดหรือว่ายกไหล่ขึ้นไม่สุดแบบนี้เดี๋ยววันนี้ผมมาสอนวิธีการบริหารนะที่มันเหมาะสมกับโรคไหล่ติดแบบง่ายๆด้วยตัวเองกันครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับทีนี้เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องโรคไหล่ติดเดี๋ยวอธิบายเรื่องโรคไหล่ติดให้ฟังก่อนไหล่ติดคืออย่างนี้นะจริงๆมันไม่ทราบสาเหตุชัดเจนนะแต่จะมาเจอส่วนมากเลยก็คือคนที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานหรือว่าไทรอยด์หรือโรคเรื้อรังทั่วไปนะครับหรือเคยมีปัญหาบาดเจ็บที่บริเวณหัวไหล่ทีนี้ 30% ของคนที่เป็นไหล่ติดเนี่ยจะเกิดจากกับคนที่เป็นเบาหวานนะก็มันจะเริ่มจากตัวเยื่อหุ้มหัวไหล่ครับคือข้อไหล่เขาปกติดีกล้ามเนื้อก็ปกติดีแต่เยื่อหุ้มหัวไหล่อะครับมันเกิดการอักเสบแล้วหดรั้งนะมันเลยทำให้เราเนี่ยยกแขนขึ้นได้ไม่สุดเนาะแล้วระยะเวลาของการเป็นส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณสัก 1-2 ปีเลยนะครับก่อนมันจะหายแต่ว่าถ้าเราอยากให้มันหายเร็วขึ้นคือเราต้องบริหารอาการปวดตอนกลางคืนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นอาการปวดจากการที่เกิดการอักเสบของข้อไหล่ครับดังนั้นใครที่มีอาการปวดแบบนี้แนะนำให้ไปพบนักกายภาพหรือว่าไปทานยาร่วมด้วยก็จะช่วยทำให้การอักเสบมันหายเร็วขึ้นแต่ถ้าใครที่มีอาการพวกนี้ก็บริหารไปด้วยเนี่ยการติดมันจะน้อยลงโอเคเนาะทีนี้เราอยากรู้ไหมว่าเราเป็นไหล่ติดหรือเราเป็นเอ็นไหล่อักเสบกันแน่เนาะอย่างแรกให้มาดูแบบวิธีการตรวจแบบง่ายๆนะครับ2 test แรกนะให้เราลองทำนี้เอามือวางอย่างนี้นะครับแล้วก็ยกขึ้นธรรมดาเลยนะแล้วก็ขึ้นมาแนบหูแล้วก็วางลง นะครับประมาณเนี้ยประมาณยกขึ้นประมาณช่วงนี้ ไปจนถึงช่วงนี้60ถึง120เนี่ยถ้าช่วงนี้มันปวดถ้าช่วงนี้มันปวดนะครับแต่เกิน120ขึ้นมาแนบหูไม่ปวดนะ ช่วงนี้ปวดก็คือเป็นเอ็นไหล่อักเสบแล้วนะเนี่ยฮะที่สงสัยได้เลยเนาะถ้าคนเป็นไหล่ติดนะ ยกไม่ขึ้น <laughs> เอาง่ายๆยกไม่ขึ้นแต่คนเป็นเอ็นไหล่อักเสบคือจะปวดช่วง60 คือองศาของการกางแขนถึง120นะฮะเกินนั้นหรือว่าต่ำกว่านั้นไม่ปวดเนี่ยไม่เป็นไรโอเคอันนี้ test หนึ่ง test ที่2ครับ test ที่2เอามือไขว้หลังครับคนที่เป็นเอ็นไหล่อักเสบเอามือไขว้หลังในลักษณะนี้นะไขว้ได้แต่ถ้าคนเป็นไหล่ติดไขว้ไม่ได้นะครับและไขว้ไม่ได้เนาะแล้วให้ทำมืออย่างนี้เอามือดันออกมาข้างหลังในลักษณะนี้ต้องทำอย่างนี้ด้วยนะถ้าใครทำได้ ก็ไม่เป็นอะไรปกติแต่ถ้าใครทำไม่ได้แสดงว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องของเอ็นไหล่มันน่าจะมีปัญหาละอักเสบแล้วนะฮะสอง test เนี้ยทดสอบเอ็นไหล่อักเสบนะแล้วก็ทดสอบไหล่ติดด้วยทดสอบไหล่ติดยังไงก็คือถ้าคุณยกไม่ได้เลยก็แสดงว่าเริ่มมีปัญหาไหล่ติดอีกอันหนึ่งก็คือถ้าไขว้หลังไม่ได้เลยอยู่แค่นี้แค่ค้ำเอวแบบนี้ยังลำบากแสดงว่าเป็นไหล่ติด โอเคไหมครับใครที่ตรวจแล้วเป็นไหล่ติดมาทางนี้เดี๋ยวจะสอนให้วิธีการ ที่ไปที่คลินิกกายภาพไปที่โรงพยาบาลหาคุณหมอหานักกายภาพเขาต้องสอนเลยก็คือตัวนี้ Pendulum Exercise ก็คือการออกกำลังกายแกว่งแขนโดยใช้ขวดน้ำ ผมไม่มีขวดน้ำผมขอเป็นดัมเบลมันง่ายนะครับแต่ถ้าใครมีดัมเบลนี่ดีเลยแต่ถ้าไม่เป็นไรเราสามารถหาอุปกรณ์ที่บ้านได้เป็นขวดน้ำขวดใหญ่หน่อยนะครับจับแล้วก็หาเก้าอี้เนาะหรือโต๊ะก็ได้นะครับวางแล้วทีเนี้ยเวลาเราจะแกว่งแขนนะให้เราก้มไปข้างหน้านิดนึงเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราแกว่ง โดยที่ไหล่เราอยู่เนี้ย หัวไหล่มันไม่เปิดนะดังนั้นก้มมานิดนึง ให้มันอยู่ประมาณนี้แกว่งหน้าหลังนี้ก่อน โดยการออกกำลังกายทุกครั้งผมจะสอนเสมอเลยว่าเวลาจะออกกำลังกายที่ถูกต้องคือเราต้องประเมินเป็นเนาะประเมินเป็นหมายถึงว่าทำแล้วมันต้องไม่ปวดหลังทำมันต้องดีขึ้นถ้าใครที่ทำแล้วมันปวดหลังทำแย่ลงอย่างนี้ไม่ใช่ละนะฮะแล้วก็ไม่ใช่การออกกำลังกายที่เหมาะสมกับเราในช่วงเวลานั้นคือในอนาคตมันอาจจะได้ก็ได้ยกตัวอย่างเช่นการวิ่งกันอะไรเงี้ยมันอาจจะเหมาะกับเราในอนาคตแต่ตอนนี้คือเรายังไม่พร้อมที่จะทำเพราะมันยังอักเสบอยู่โอเคนะครับนี่คือช่วงการลดการอักเสบช่วงแรกเนาะได้นะฮะ แกว่งอย่างนี้50นะครับหน้าหลังอย่างนี้ได้ไหม แบบง่ายๆเลยนะครับ การแกว่งเราไม่เกร็งหัวไหล่นะเราไม่เกร็งหัวไหล่เราปล่อยให้ตัวน้ำหนักของน้ำหรือน้ำหนักของตัวลูกตุ้มเนี่ยมันดึงไปเราเรียกว่าเพนดูลัมไง นะฮะแบบนี้มันจะช่วยลดอาการปวดได้ดีแกว่งเช้าแกว่งเย็นเลยนะครับรอบประมาณสัก50ถึง100ถ้าใครที่ทำแล้วช่วงที่ทำมันปวด เราก็ไม่ต้องทำเยอะแต่ถ้าใครที่ทำแล้วไม่ปวดก็ทำเยอะเลยโอเคไหมครับท่าที่2นี่หน้าหลังนะท่าที่2ยังไงครับซ้ายขวาครับเป็นหุบแขนกางแขน ซ้ายขวาก็คือหุบแขนกางแขนเห็นไหม สังเกตว่ามันก็จะได้องศาการเคลื่อนไหวของไหล่ค่อนข้างเยอะจะแกว่งยาวแกว่งสั้นจริงๆแกว่งพอประมาณน่ะให้มันอยู่ในช่วง ไหล่ที่ตึงแล้วก็ไม่ปวดนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับสุดองศาการเคลื่อนไหวของไหล่แล้วนะครับคงไม่ต้องมาแบบอย่างนี้เนาะ <laughs> อันนี้มันเกินไปนะครับเอาแค่ประมาณนี้เท่านั้นเอง นะครับ อีก50อีก50นะฮะทิศละ50เนาะแล้วก็พักก่อนก็ได้ระหว่างทำไม่ต้องทำแบบรัวๆไปเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้กล้ามเนื้อคือเราไม่เคยทำอ่ะมันจะเจ็บมากแล้วก็ทำได้ไม่เยอะเนาะทำเช้าทำเย็นดีมากเลยนะครับต่อมาหมุนเป็นวงกลมในลักษณะนี้ครับหมุนเป็นวงกลมนะหมุนตามเข็มนาฬิกาไปทางขวา นะหมุนวงกลมนะครับกลมนิดนึงเพื่อจะให้แบบไหล่มันเปิดนี่อย่างนี้ถ้ากว้างมากมันจะตีขาตัวเองก็ไม่โอเคแล้วใช่ไหมเราก็เอาแค่นี้ นะครับแล้วก็หมุนกลับอีก50เนาะ ทำเช้าทำเย็นก็ได้100แล้วไงประมาณนั้นเลยนะครับทำบ่อยๆทำบ่อยๆก็จะช่วยได้เยอะเนาะ แบบนี้อันนี้ต้องทำเลยนะซึ่งทุกคนต้องทำอ่ะถ้าใครไม่ทำเนี่ย ส่วนใหญ่ ไหล่มันจะติดลงเรื่อยๆแล้วพอติดเรื่อยๆมันดัดขึ้นยากแล้วก็หายช้ามากเลยนะครับต่อมาครับช่วงที่มันปวดเนาะยังเป็นช่วงที่ปวดอยู่เราก็จะดัดไหล่มีหลายวิธีการอ่ะลองตั้งขึ้นตั้งศอกขึ้นมาในลักษณะนี้ให้เราเอามือนะจับตรงนี้แล้วก็บิด ขึ้นอย่างนี้ แค่นี้เองนะง่ายๆเอาใหม่นะขึ้นมา แล้วก็ cross เข้ามาข้างในนิดนึงเอามือจับมือข้างไม่ปวด จับอันนี้ข้างปวดปวดไหล่ จับที่ศอก ค่อยๆบิดลงให้มันหมุนแขนเข้าในลักษณะนี้ถ้าใครรู้สึกมันตึงแล้วเอาเท่าที่ตึงเนาะไม่ใช่ทำแล้วยิ่งเจ็บยิ่งดีไม่ใช่นะครับยิ่งเจ็บยิ่งดีไม่ใช่นะคือเจ็บแล้วมันจะยิ่งทำให้อักเสบเพราะร่างกายเรากำลังป้องกันแต่ว่าถามว่าเราก็ต้องทำให้มันตึงๆนะไม่ถึงขั้นแบบว่าโอ้ไม่รู้สึกอะไรเลยแต่ก็ต้องให้รู้สึกตึงๆนิดนึงแต่ต้องทำถูกด้วยนะครับค้างไว้นับ1ถึง10แล้วก็ผ่อนนะครับทำสัก3ถึง5รอบเท่านั้นเอง ง่ายไหมจากท่ายืนถ้าใครที่รู้สึกว่าทำท่ายืนแล้วมันเจ็บอ่ะเรามาทำท่านอนก็ได้นะครับท่านอนในท่านี้เราก็สามารถทำได้เพราะว่าเมื่อกี้เราทำมันจะเป็นอย่างนี้นะ หมุน ศอก เห็นหัวไหล่ตรงนี้ไหม ให้ดูการเคลื่อนไหวของไหล่เนาะเวลาเราหมุนไหล่เข้าอ่ะเนี่ยตัวนี้มันจะบิดข้อมันจะเป็นการเปิดข้อต่อที่บริเวณตรงนี้ได้ดีเลยเหมือนเราพยายามจะดัดหัวไหล่เขาแล้วก็จะเพิ่มองศาการเคลื่อนไหวพูดง่ายก็คือคนที่เป็นไหล่ติดอ่ะส่วนใหญ่ก็คือ เอ็นไหล่มันอักเสบอะครับดังนั้นการที่เรามาบริหารเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะเลยนะโอเคสมมุตินะปวดข้างนี้แล้วเนาะสมมติปวดข้างนี้เนาะ นอนอย่างนี้ก่อนกางแขนออกมาแล้วก็ ตะแคงมาด้านที่มีอาการปวดแล้วก็ตั้งศอกขึ้นอย่างนี้แล้วค่อยๆบิดแขนลงในลักษณะนี้สำหรับคนเป็นไหล่ติดนะครับ เพราะว่าท่ามันจะเยอะมากเหมือนกันของเอ็นไหล่อักเสบก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งไหล่ติดก็สามารถทำได้นะส่วนคนเป็นเอ็นไหล่อักเสบสามารถทำพวกนี้ได้ไหมทำได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ตรงกับเราซะทีเดียวโอเค พอได้ไหมแบบนี้ ถ้าใครที่ลงอย่าลืมเนาะประเมินนะครับก่อนทำเป็นยังไง ระหว่างทำเป็นยังไง หลังทำดีขึ้นไหมถ้าก่อนทำมันเจ็บ ระหว่างทำธรรมดาหลังทำดีขึ้นก็แสดงว่าใช้ได้นะครับหลังทำต้องดีขึ้นนะหลักการมีแค่นั้นโอเคนะ ผ่อนแล้วก็รีเช็คอีกทีว่าเป็นยังไงบ้างนะครับต่อไปนะครับให้หมุนไหล่เป็นวงกลมแบบนี้ นี่ขยับน่าจะเห็นสะบักผมนะดูเนาะ เห็นไหม นะเข้ามาใกล้ๆก็ได้นะดูตรงสะบักด้านหลังตรงนี้ทีละข้างก็ได้ครับอย่างนี้ คือดึงสะบักเข้ามาข้างในแล้วก็หมุนหัวไหล่ แบบนี้10ครั้งเป็น1เซต นะครับแบบนี้10สัก 3-5 เซตนะครับแล้วหมุนไปข้างอันนี้หมุนไปข้างหลังแล้วหมุนไปข้างหน้าด้วยสังเกตว่าเราต้องหมุนสะบักหมุนหัวไหล่เพราะว่าสะบักมันเป็นฐานของหัวไหล่อยู่แล้วดังนั้นเวลาเขาเคลื่อนไหวเขาจะเคลื่อนไหวด้วยกันถ้าใครคิดว่าจะดัดแต่ไหล่ไม่ได้นะคือเราต้องขยับที่สะบักไปด้วยมันจะทำให้การเคลื่อนไหวเขาดีขึ้นทั้งคนที่เอ็นไหล่อักเสบแล้วก็คนที่ไหล่ติดนะครับต้องทำไปด้วยกันโอเคอีกสักท่าหนึ่งนะครับ อุปกรณ์เมื่อกี้ขวดน้ำผ้าเช็ดผ้าขนหนูที่บ้าน ท่าดัดง่ายมากเอาข้างที่ปวดเนาะไว้ข้างหลังเอาข้างที่ใส่นาฬิกาจะได้จำง่ายๆอ่ะดูนะ ข้างที่ปวดไว้ข้างหลังดึงข้ามมาฝั่งนี้แล้วก็ดึงขึ้นมาในลักษณะนี้อันนี้ก็คือดัดอย่างหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับทำค้างไว้นับ1ถึง20ทำ3ถึง5รอบเนาะ นะครับ ถ้าใครขึ้นได้ไม่สุดก็เอาเท่าที่ทำได้เช่นสมมุติว่าเราอยู่อย่างนี้เนาะเราเอามือข้างที่ไม่ปวดนะจับแล้วก็โอเค ดึงไปด้านตรงข้ามก่อนให้ cross ข้ามตัวมาก่อน cross ข้ามตัว ข้ามตัวมาอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ก่อนเสร็จแล้วเนาะ ตรงนี้ดึงขึ้นมาให้มันสูงขึ้น นะครับมันคงจะทำวันเดียวไม่ได้ขนาดนี้หรอกนะใครจะไปดัดได้ขนาดนี้ก็คือแบบ โหดมากเลยนะครับดังนั้นใครที่ติดเยอะๆครับก็ค่อยๆทำ เนาะหรือถ้ามันจำเป็นจริงก็คือแนะนำให้พบนักกายภาพช่วยก็จะดีนะครับให้เขาสอนวิธีการดัดที่มันง่ายและเหมาะกับเราโอเคเนาะดึงขึ้นค้างแล้วก็ผ่อนโอเคไหมครับต่อมาข้างที่ปวดอยู่ข้างบนข้างหน้าบ้าง อย่างนี้ครับ ข้างที่ปวดนะจับงี้เนาะมือข้างหลังมันไม่ปวดนะ ทำไงดึงลงไงครับอันนี้ก็หมุนขึ้น ในลักษณะนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับแล้วก็ผ่อน โอเคเนาะแต่ข้างนี้อาจจะไม่ค่อยไปแล้วนะแต่ว่าก็เอาเท่าที่ได้ แบบนี้ อ่ะต่ออีกอันนึงอีกสักอันนึงก็คือให้เราดัดไหล่ข้างที่มีอาการปวดในท่านี้ คุกเข่าสี่ขานะลงน้ำหนักแขนข้างที่มีอาการปวดไหล่ลงไป เนาะซ้ายขวา กดลงนะครับมันจะตึงๆที่ไหล่หน่อยเอาแค่รู้สึกตึงๆเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นการฝึกลงน้ำหนักเนาะเหยียดแขนข้างที่ไม่มีอาการปวดไปข้างหน้านะครับแล้วก็วางนะครับ เหยียดแขน วางนะครับนี่เหยียดแขนกับเหยียดขามันจะลงน้ำหนักมากขึ้นวางนะครับแบบนี้ วางนะครับเป็นการฝึกลงน้ำหนักของไหล่ข้างที่ปวดเนาะเสร็จแล้ว ย่ออกเหยียดอกขึ้นแบบนี้ดึงสะบักเข้าชนกัน โก่งหลังนะฮะสลับกัน10ครั้งเป็น1เซตอย่างนี้นะครับ หลายๆท่าไว้ก่อนนะอ่ะทีนี้ก้มตัวไปข้างหลังเนาะท่าต่อไปเลยเนาะถู สมมุตินะ ผ้า วาง แบบนี้แล้วก็ให้เราดันผ้าขึ้นไปข้างบนแล้วก็ยืดตัวก้มตัวลงเหยียดแขนไปข้างหน้าแบบนี้ค้างไว้ นับ1ถึง20ดึงกลับมาแบบนี้งืบ อันนี้มันเป็นเตียงเนาะจริงๆถ้าเป็นพื้นก็จะทำได้กว้างกว่า นี้ไปทางด้านข้างได้ไหมแบบนี้ <laughs> ทำให้ดูอย่างนี้อันนี้ด้านหน้านะ ต่อไปด้านข้างแบบนี้ นึกออกไหมครับอย่างนี้เนาะ ประมาณนี้ แล้วก็เน้นข้างที่มีอาการปวด โอเค <laughs> เหนื่อยอย่าลืมเป็นกำลังใจและกดไลค์กดแชร์และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.